โอ้ยพี่น้องเบิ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 ง รสสมันแต่เลยกินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับอันทะเลดองพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยหิมะบัดทีนี้มาลุยโลดบัดทีนี้พุ่นน่ะเบิ่งน้ำตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บบ่ มันเลิศสมันแต่นกับสระว่ายน้ำพุ่นน่ะ กินกับสระว่ายน้ำพี่น้องเอ้ยหิมะบัดทีนี้มาลุยพี่น้องพี่น้องสุขุสู่คนจ้าเอ๋พี่น้องบ่เลิศสมันแต่เลยสวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้าคุยก็สบายดีอยู่บูตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งข้างสระว่ายน้ำเลยบูอยู่ป่าตองนี่ เชียสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนอันนี้ขวดเอามาเองนะอยู่บ้านขวดอยู่บ้านมันละเลิศสมัยจัน กินน้ำก่อนพี่น้อง เลิศ <laughs> มากินตำหุ่งกัน มามา เอากินมากินไปได้ไม่ได้พอเลยไหนมามามา มาลุยมาลุย เอา เนี่ยสิกินให้เบิ่งแซ่บๆเนี่ย
How are you?
เร็วกูแตง กินข้าวให้ฝรั่งเบิ่งเสมอก่อน วันซ้ำ เอาปานนี้นะ แต่มันเป็นยังจะพูดอะไรสมัยแต่นโอ้ย มันน่ะเลิศเสด็จปะ มันนั่งทางฝรั่งก็ได้โอ้ แซ่บแซ่บ แซ่บหน่อย ไปกันเลยมันว่าจับเข้าปาก กินอยู่ในโรงแรมไหมนี่ ทางซ้ายไปน้ำฝรั่งเต็มเลย ผู้ใดอยากได้ผัวฝรั่งมาเลยมาหาเอา เอาเองผมตั้งสะใจอยากได้น้อยอยากได้ไง อยากได้ปานกลางอ่ะอยากได้แบบไรเอามาหาเอา หอยเชลล์
Sorry.
อ๋อ what? I'm eating. Talk with movie and not talk with you. <laughs> ฝรั่งนางพันพอดีไม่ได้ยังสนุกคนไม่ได้ว่าน้ำเจ้าหรอกเขาบอกอยู่คนเดียว เลิศ แซ่บ ของขนมเส้นพุ่น เฮ้ย ผักกับพ่อผัก ไว้นี่ ไม่เห็นชัดปะขนมเส้นลงโอ้มึงน้ำมันเหรอ น้ำกับหูแม่พี่น้องนี่คือสูบเส้นให้เบิ่ง แล้วเลิศสมันแต่ อู้ <laughs> สูบเส้นฝรั่งมากัน
Good.
Good, good, yeah. You want some?
No, no, no.
<laughs> Come join me. Papaya.
Oh, spicy.
Yeah, very spicy.
Very, very spicy.
Mm-hmm. Very spicy. <laughs> Good. Mm-hmm. พี่หน่อยมันแซ่บ อันนี้เป็นปลาแซลมอนนะคะ ติ้งยังไงนี่ตำหุ่งเลย โอ้พี่หน่อย คำว่าขี่แตกว่ามันยากพูดละมือนี่มืออื่นจะไปกรุงเทพ ไปขี่แตกเครื่องเคียงบิน สามันเคียงบินคนมีของน้ำอยู่เนาะ ของครับ เลิศ ฝรั่ง นี่จะฝรั่งเถา นี่แต่แบบว่าพวกว่า อัธยาศัยดีนะ กินข้าวยังไม่เศร้าเนี่ยห้องแสดงแตกส้นๆเนาะ กินแล้วต้นสะ เลือดมันแต่ กุ้ง ดอง เอายางดูไถ่หิมะ มันกินนม แซ่บเลยบอกให้ พนักงาน พนักงานก็ดีดีเด้ มันจะคนแบบว่าอัธยาศัยดี โรงแรมหุ่น เอาหิมะหน่อย <laughs> อย่าข้างอย่าข้าง ตามมัน แบบบ้านนอกลูกทุ่งลูกทุ่ง ไม่ต้องพิธีพิถัน <laughs> มันเจ้าของโรงแรมบอกสิว่ามาไล่ไรเลยพูดว่าอย่ามาไล่เด้อเขาอิ่มกัน จ้ะ ผักไหม ผัก ที่จริงผักมันสดอยู่เลย เอาแค่ตู้เย็นไว้มันเลยแบบว่า ตู้เย็นมันเย็นละมันลวก ตู้เย็นมันเย็นปวดมันลวก ตำหูมา เผ็ดผัก ไปซื้ออยู่ซอยบางนานี่ตำหู ย่างไปซอยบางนาบ่ล่ะ ย่างไปแบบหนังสิล่ะนี่หนังงามๆสิล่ะ แต่แฟนคลับขอสรุปต่อหนังงามๆแบบนี้พี่น้องเอ้ย หอยเชลล์แซ่บกุ้งก็แซ่บ
กินข้าวกินข้าวโอ้ย
แซ่บ ฝรั่งบอกกินข้าวกินข้าวสิ แซ่บแห้ง เมื่อคืนเนี่ย ไปซ่อมมาล่าง ไปซ่อมมาล่างมาเป็น ร้านนิดา ไม่ได้ไปสักซอย ไม่ได้ไปจ้ะ เมียคว้านเขานอน เขามานอนห้องมิสซีรี ตื่นขึ้นมาเหมือนเศร้า แจ้งโคโลไหม ผัก
Kijk.
แซ่บแห้งพี่น้อง
Du kan jo der, det er ingen som er der.
มัน เลิศสะแมนแตนเลย
Bortpå det bordet der og på strålen. Ser du det bordet? Ligger Nei, men det var ingen som har vært der. Hæ? Det er ingen som har vært her. Det var bedre at jeg flytter stolen over hit.
ทุกคน แซ่บ เสียดายมีผัวแล้วเขาไม่มีผัวสิหืดเอาจาก20 คนอยู่ฝรั่งอยู่นั่นนี่ เพื่อนนั่นแหละ หอยเป๋าฮื้อ ตัวแสบแห้ง เพชรแบบหูหลีบเลยเนาะ ผักมันลวก สนใจอันนั้นไหม ปลาแดก ปลาแดกตัวเลย แบบ เกือบขาดข้อนี่ใส่นอกมัน เผ็ดเผ็ด เผ็ดแห้ง ยำตัวอีกปูดอง ไปนั่นติกินม่วงๆด้วยมัน มีดนี่ก็มาเองเนี่ยมาจากบ้านผมได้นี่ เขาแค่งานนี่ก็ปูดองอ่ะ มีดเอามาจากบ้าน เพิ่นบอกสบายพี่น้อง เห็นแห้ง นะ เป็นฝรั่งเพิ่นสิกินอันบักม่วงเพิ่นกินจังซี่ มันคือแกะยากจ้ะบักม่วงน่ะเอ้ามันแกะบ่ออกตัวนี้ บ่ ฝรั่งเพิ่นกินบักม่วงเพิ่นสิแกะจังซี่ โอ้แกะยากแท้ บ่ บักม่วงอยู่ออสเตรเลียนี่ดึงออกสิดึงออกได้เลยนี่บ่ บ่มันบ่แกะยากกว่านี้เด้ มันดึงบ่ออกตัวนี้โอ้ยหาแดกๆเอ้ย ดีกับตา โอ้หวานหวาน ดีกับตาตัวนี้หาแดกๆเอ้ย กินยากกินเย็นเนาะ บ่ พี่น้องเอ้ย ไม่อยากทาน มันแซ่บนะ คือบักม่วงกระหล่อนแกรสชาติมันน่ะ โอ้ แต่ว่าสุดยอดเลยเลยนี่บอกเลย ออกสนิทเลยเนาะ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะนี่บ่พิถีพิถันนะนี่เพราะว่าฉันบ่เป็นผู้ดีไงเป็นผู้ให้ บ่ฝรั่งหัวเราะได้เห็นบ่ แซ่บ หาข้างๆ เลิศ